สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในโรงองุ่นนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ หลังจากที่เรา พรุนไปได้สิบวันแล้วนะคะ จะเป็นยังไง แตกยอดแล้วหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ดูกิ่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ การพรุนครั้งนี้ของเรา ไม่ได้ทาดอแม็กเลยค่ะ เพราะว่าดอแม็กขาดตลาดหาซื้อไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ทาไม่ได้ใช้เลย แต่ก็ ออกยอดดีอยู่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว สิบวันหลังจากที่พรุนนะคะ ก็ทยอยแตกออกมา ทุกกิ่งเลยค่ะ กิ่งนี้ก็มาอยู่สองตา นี่ค่ะ กิ่งนี้ กิ่งนี้ออกเกือบทุกข้อเลยค่ะ นี่ก็ต้อง ดูนะคะว่าแตกยอดออกมาแล้ว ตอนนี้จะมีช่อตามมาไหม อันนี้ต้อง เดี๋ยวรอดูต่อนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ แต่ละตาตอนนี้ค่ะ แต่ละกิ่งเนี่ย ตาเขาเนี่ยออกมา เกือบทุกตาเลยค่ะ บางกิ่งก็กำลังเป็นตุ่มๆออกมา กิ่งนี้ แต่ก็มีบ้างเหมือนกันที่ยังไม่ออกนะคะ ทยอยออกมาแล้วค่ะ ก็จะรอดูต่อว่า จะมีช่อดอกออกมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม กำลังเริ่มแตกยอดออกมาค่ะ มือใหม่นะคะ ครั้งแรกของการพรุนองุ่นของเรา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ก็กำลังเริ่มทยอยกันออกมาค่ะ เดี๋ยวจะรอดูต่อไปนะคะว่ายอดที่ออกมาเนี่ยจะมีช่อหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ถือว่า กำลังสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะคะ รอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ว่าจะมีช่อดอกออกมาไหม